ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Garren Gamer นะครับในคลิปนี้นะครับเราก็จะพามาดูนะครับในส่วนของสกินใหม่ของ Lauriel นะครับสกินนี้จะเป็นสกินที่จะร่วมมือกับเกม rov นะครับณตอนนี้มีไฟล์สกินหลุดออกมาแล้วนะครับสกินนี้เป็นสกินจากเกม Honor of King นะครับเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวให้ดูนะครับสกินนี้จะมีชุดแต่งนะครับและก็ชุดแต่งอ่ะจะสามารถเปลี่ยนเอฟเฟกต์สกิลได้บอกเลยว่าเจ๋งมากเลยครับแล้วก็จะมีนะครับในส่วนของปุ่มสกินนะครับอันนี้เป็นโมเดลนะฮะด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังครับ ส่วนปุ่มสกินนะครับ ปุ่มนี้ฮะ แล้วก็พอเราเปลี่ยนชุดนะครับมันก็จะเป็นชุดแบบนี้เลยครับนี่เลยครับเพื่อนๆชุดนี้สามารถเปลี่ยนเอฟเฟกต์ได้ บอกเลยคุ้มมาก นี่นะครับ เอฟเฟกต์ก็จะเปลี่ยนไป นี่นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวให้ดูทั้งสองเอฟเฟกต์เลยครับ นี่เลยครับเพื่อนๆนี่ครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราก็ไปดูเอฟเฟกต์กันเลยนะครับเดี๋ยวเรานะครับมาเริ่มดูที่เอฟเฟกต์การโจมตีปกติกันก่อนนะครับการโจมตีปกตินะครับเวลาที่ผีเสื้อนะครับเข้าไปโจมตีเป้าหมายนะครับก็จะมีผีเสื้อกระจายออกมาจากตัวเป้าหมายที่เราโจมตีนะครับแบบนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์สกิลหนึ่งกับ passive นะครับดูนะฮะ จะเป็นการปล่อยผีเสื้อนะครับเข้าไปโจมตีเป้าหมาย ในส่วนของเวอร์ชันต้นฉบับนะครับจะเหมือนกับสกิลหนึ่งของคลิกซี่นะครับ แล้วก็ในอนาคตนะครับ Lauriel ในเกม rov ก็จะปรับแบบนี้นะฮะ นี่นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของ เอฟเฟกต์ สกิลหนึ่งกับสกิล passive นะครับแล้วก็ในส่วนของ เอฟเฟกต์ สกิลที่สองนะครับจะเป็นการปล่อยผีเสื้อเข้าไปโจมตีเป้าหมายนะครับเวลาที่ผีเสื้อกระทบเป้าหมายก็จะมีผีเสื้อบินออกมาจากตัวเป้าหมายที่เราโจมตีครับนี่เลยฮะนี่เลยครับบอกเลยว่าเอฟเฟกต์สวยมากแล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์ของสกิล Ultimate นะครับจะเป็นการสร้างทุ่งหญ้าขึ้นมานะครับทุ่งหญ้าสีครามนะครับบอกเลยว่าโคตรสวยเลยครับดูฮะ นี่เลยครับทุ่งหญ้า ปึ๊บเลยครับอือหือ นี่ครับแล้วก็ตอนเก็บนะฮะแล้วก็ตอนใช้ครับสกินนี้มีท่าวาร์ปนะ บอกเลยว่าโคตรสวย ดูนะครับท่าวาร์ปครับนี่นะครับท่าวาร์ปท่าวาร์ปกลางทุ่งหญ้านะฮะ ที่มีดอกไม้นะครับดูท่าวาร์ปอีกหนึ่งรอบนะครับนี่นะฮะอันนี้ก็คือสกินของ Lauriel ตอนที่ไม่มีชุดนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูตอนที่มีชุดดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเรานะครับมาเริ่มดูที่เอฟเฟกต์การโจมตีปกติกันก่อนนะครับ นี่ครับการโจมตีปกตินะครับก็จะมีผีเสื้อเข้าไปโจมตีเป้าหมายนะครับเวลาที่กระทบก็จะมีผีเสื้อนะครับกระจายออกมานะครับจากตัวเป้าหมายที่เราโจมตี แล้วก็เอฟเฟกต์สกิลหนึ่งกับ passive นะครับ เห็นไหมครับจะเปลี่ยนเป็นสีทองนะครับ นี่ครับ สกิลหนึ่งกับ passive นะฮะประมาณนี้นะแล้วก็เอฟเฟกต์สกิลที่สองนะครับนี่เลยสกิลสองครับ ในร่างนี้จะสวยกว่านะ นี่ครับสกิลสอง ปึ๊บแบบนี้เลยครับ นี่นะฮะ แล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์สกิล Ultimate ครับนี่นะครับทุ่งหญ้าสีทองแล้วก็มีดอกไม้นะครับ บอกเลยว่าสวยมาก นี่นะฮะ นี่เลยครับปุ๊บนี่เลย ในส่วนของ เอฟเฟกต์สกิล Ultimate นะครับแล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์ของท่าวาร์ปครับ นี่ครับท่าวาร์ปท่าวาร์ปก็จะเปลี่ยนไปนะ ไม่เหมือนกับร่างนะครับ เดี๋ยวดูท่าวาร์ปอีกหนึ่งรอบนะครับนี่นะครับท่าวาร์ปสกินนี้นะครับจะอยู่นะครับที่ระดับ Ultimate ถึง Miracle นะครับไม่เกินนี้ ยังไงก็รอกันได้ที่เซิร์ฟไทยนะครับสวัสดีครับ